อ่ะ มา ก็จะมาอธิบายวิธีการตีโซนนะ ก็วิธีแรกที่พี่บอกไปนะ ก็น่าจะเป็นการเอาคนไว้ข้างในนะ ก็คือ high post เดี๋ยวเปิดให้ดู แล้วที่จะอธิบายให้ฟัง For zone defense is the high post and effective often use this area to create advance อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์ เอาล่ะ ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ คืออันเนี้ย มันไม่เหมือน2-3ที่แบบว่า 2-3ธรรมดานะ เพราะว่า นี่ใช่ไหม อันนี้คือตัวที่หนึ่ง อันนี้คือตัวที่สอง อันนี้คือตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ก็คือ2-3เขาเนี่ย ตัวเซนเตอร์เขาเนี่ยมันจะ ตัวเซนเตอร์ของฝ่ายป้องกันเนี่ย มันจะตามเซนเตอร์ของฝ่ายบุกไป ก็คือเห็นไอ้อันนี้ไหม เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย มันจะตามแอนโทนีเดวิดไป มันก็เลยอาจจะแปลกๆนิดนึง แต่สุดท้ายแล้วมันก็ใช้คอนเซปต์เดียวกัน ก็คือการเอาผู้เล่นคนใดคนหนึ่งไปไว้ตรง high post เนี่ย เห็นตรงสีเขียวที่เขาวงไว้ปะคือ high post แล้วเวลา high post เนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดูกัน อ่ะ เนี่ย อย่างตัวอย่างอันนี้ใช่ไหม คือราจอนรันโดอ่ะ มีพื้นที่เล่นโคตรเยอะเลย เห็นปะ คือแบบมันห่างจากตัวฝั่งป้องกันโคตรเยอะเลย และแบบว่าฝั่งป้องกันอ่ะ ที่ไมอามี่ฮีทเนี่ย เขาไม่ได้มาไล่ตัวของราจอนรันโด เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันเป็นข้อจำกัดของการป้องกันแบบโซนนะ ก็คือ อ่ะ ไอตัวนี้ใช่ไหมไทเลอร์ฮีโร่มันต้องป้องกัน corner ตัวนี้อยู่ถ้าปล่อยก็โดน3คะแนน ส่วนไอเคนริกนัน ไอตัวนี้ มันก็ป้องกันไอฝั่งนี้อยู่ และไอเจคาวเดอร์เนี่ยมันก็ช่วยกันป้องกันอยู่2ตัวเนี้ย ส่วนจิมมี่มันก็ไปเอาบอล ไอเจคาวเดอร์มันก็ช่วยประคองอีกทีหนึ่งเนี่ยเจคาวเดอร์มันช่วยประคอง2คน เห็นปะ แต่ว่าไม่มีใครมันไปจับรอนโดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันป้องกันแบบโซนไง ก็คือผู้เล่นป้องกันแบบโซนนะ ถ้าเขาสอน2-3มานะ เขาก็จะสอนให้ตัวเองแบบว่ากันในพื้นที่ของตัวเองถูกไหมแบบเซนเตอร์กันตรงนี้ไอ้ข้างหลังขวากันตรงนี้ หลังซ้ายกันตรงนี้ สองคนหน้ากันตรงนี้อะไรเงี้ย ส่วนมากมันก็จะไม่ทับตำแหน่งกันนะ 2-3มันก็เลยเกิดเป็น play แบบนี้ขึ้นมา โดยที่ราจอนรอนโดเข้าไป high post แล้วก็พอไม่มีไมอามี่ฮีทมากดดันเนี่ยราจอนรอนโดมันก็ทำแต้มได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นจุด free throw ที่แบบว่าทำแต้มค่อนข้างง่ายนะ แล้วยิ่งพื้นที่โล่งขนาดนั้นด้วย แล้วก็มาดูอีกอันหนึ่งเจสันเททัม อันนี้ก็เข้าไปตรง high post เหมือนกัน ก็คือมันเป็นจุดว่างของที่ว่างระหว่างตัวป้องกัน คือมันจะมีช่องว่างอยู่ปึ๊บปึ๊บอันนี้ใช่ไหมตัวป้องกันมันอยู่แบบนี้ เมื่อจะมีที่ว่างอยู่ตรงกลาง เนี่ย ตรงเนี้ยสีเหลืองเนี่ยมันคือที่ว่างหมดเลยเว้ย ก็คือเองเข้าไปขอบอล แล้วก็เองก็รับบอลเข้าไป แล้วก็ดูว่าตัวป้องกันเนี่ยเขา reaction ยังไง แล้วเองก็ reaction แก้ทางไปเรื่อยๆ อย่างเช่นช็อตเนี้ยก็เหมือนเดิมเลย คือมันไม่มีใครไปปิดเจสันเททัมเว้ย เนี่ยดูนะมันวิ่งวนเข้าไปใช่ป่ะ แล้วบอลเนี่ยมันถูกถ่ายไปที่มาคัสสมาร์ทแล้ว ส่วนเจสันเททัมเนี่ยมันก็หันหน้าไปมองมาคัสสมาร์ท แล้วมันก็เดินไปเอาบอล นิ่มๆเลย มาคัสสมาร์ทแค่จ่ายบอลกระดอนพื้นให้มัน แล้วพอมันรับปุ๊บ เห็นอะไรไหม มันจะเกิดการสับสนระหว่างตัวประกบนะ คือคนป้องกันอ่ะ ถ้ามันไม่ได้สื่อสารกัน หรือว่ามันแบบมันซ้อมกันไม่ดีอ่ะ อันนี้มันสับสนอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่รู้ไงว่ามันเป็นหน้าที่ใคร ไม่รู้ว่าเป็นหน้าที่ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ หรือว่าเซนเตอร์ หรือว่าไอ้นี่ตัวไก่ มันก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ตัวไหนป้องกันถึงดีที่สุด อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเขาเอาตัวเซนเตอร์มาป้องกันเราเนี่ย สมมติเจสันเททัมจับบอลได้ใช่ไหมสมมติเจสันเททัมจับบอลได้ แล้วตัวเซนเตอร์อ่ะ เนี่ย ตัวเซนเตอร์มันเข้ามาปิดเจสันเททัม แทนที่จะเป็นไอ้คายลอรี่เบอร์7ตัวเนี้ย สมมติคายลอรี่มันถ้ามันไม่ป้องกันมันก็ยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมประมาณตรงเนี้ย แล้วถ้าเป็นเซนเตอร์ที่เข้ามาหาเจสันเททัมแทนอ่ะ เห็นอะไรไหมเพื่อนมันก็ยังว่างอยู่ มันก็สามารถจ่ายเข้าไปได้ แล้วเพื่อนก็2แต้มนิ่มๆ แล้วกลับกันถ้าเป็นไอตัวนี้เข้ามา เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นไอเนี่ยพาคาวเซียแคมเข้ามาประกบเจสันเททัมแทนที่จะเป็นคายลอรี่ใช่ป่ะ เพื่อนมันอะไอตัวเซนเตอร์เนี่ยมันก็จะวิ่งไปที่ corner หรือว่าตรงไหนสักที่เนี่ย ตรงมุมมุมเนี่ย แล้วมันก็จะโล่ง เพราะว่าเซนเตอร์มันจะไม่ออกมาจากใต้แป้นมันหรอก หรือว่ากลับกันถ้าเป็นคายลอรี่คายลอรี่ไปประกบ ถ้าคายลอรี่เข้าเจสันเททัมเจสันเททัมก็ถ้าสมมติมันเล่นไม่ได้ มันก็เลือกที่จะจ่ายออกมาให้นี่ได้เคมบ้าวอลเกอร์ได้ เพราะว่าไอ้ตำแหน่งของคายลอรี่อ่ะมันหลุดตำแหน่งไปแล้ว มันหลุดตำแหน่งที่จะป้องกันคายไอ อันนี้ไปแล้ว เคมบ้าวอลเกอร์ไปแล้วไม่ใช่เคมบ้าวอลเกอร์วะไม่รู้สักชื่อหนึ่งอ่ะ นั่นแหละมันหลุดไปแล้วแล้วเจสันเททัมมันก็แค่ kick บอลออกมา ให้ไอ้เคมบ้าวอลเกอร์เนี่ยมัน3คะแนนโล่งๆ แต่กลับกันช็อตนี้คือมันมีคนประกบเจสันเททัมแค่คนเดียวก็คือคายลอรี่เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู ก็คือมันพยายามวิ่งไปกันนะแต่ว่ามันช้าไปแล้วคือเห็นไหมเจสันเททัมเนี่ยมันหันหน้าเข้าหาห่วงไปเรียบร้อยแล้วมันเล็งห่วงมันชูตรอท่าชูตรอเนี่ย แต่ว่าไอ้คายลอรี่เนี่ยมันเหลืออีกตั้งก้าวครึ่งอ่ะ เห็นไหมมันเหลืออีกตั้งก้าวครึ่งกว่ามันจะก้าวไปถึงเจสันเททัมมันก็เจสันเททัมมันสูงกว่าใหญ่กว่าแล้วมันก็ชูแสกหน้าไปเลย อ่ะประมาณนี้ แล้วก็อีก play นึงอ่ะ play สุดท้ายแล้ว ก็เจสันเททัมเหมือนเดิม แล้วอันนี้เป็นการดวลตัวตัวนะได้บอลเข้าไปแล้วไปดวลต่อตัวต่อตัว เจสันเททัมมันมาแล้วปึ๊บแล้วตัวเซนเตอร์ อันนี้คือตัวเซนเตอร์ตัวตรงกลางอ่ะมันมาเข้าเจสันเททัมใช่ป่ะ เดี๋ยว กลับไปใหม่ก่อน อ่ะได้เห็นได้เลยว่าตัวเซนเตอร์เนี่ย ซึ่งตอนแรกเขายืนตำแหน่งอยู่ประมาณตรงนี้ใช่ไหมเขาเข้ามาที่เจสันเททัม เพื่อป้องกันไม่ให้เจสันเททัมมันเล่นง่ายๆเหมือน play ที่แล้วอ่ะที่มันแบบว่าจับบอลชูตยิงชูตยิงเนี่ย เขาป้องกันเพื่อให้ไม่ให้เจสันเททัมมันเล่นง่ายขนาดนั้นเขาเลยส่งตัวป้องกัน แต่ว่าถ้าอันนี้ต้องชมไอ้ตัวนี้เลยเนี่ย คือมันป้องกันมันแบบว่ามันรู้ไงว่าเซนเตอร์มันอะมาประกบเจสันเททัมแล้วมันยังมีตัวข้างในอีก ไอ้ตัวสีเหลืองเนี่ยมันก็ต้องไปตามไอ้เซนเตอร์ของบอสตันข้างใน เดี๋ยวดูว่าเกิดอะไรขึ้น เจสันเททัมมันได้บอลใช่ไหม slow มัน เนี่ยมันได้บอลและเห็นไอ้นี่ไหม ไอเนี่ย มันตามไปประกบเซนเตอร์ใช่ไหมซึ่งปกติเนี่ยมันต้องยืนตรงนี้ใช่ไหมถ้าแบบว่าเป็นโซนพื้นฐาน แต่ว่าอันนี้มันแบบว่าระดับมืออาชีพแล้วมันเก่งแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าเจสันเททัมเนี่ยมันได้ดวล1-1กับเซนเตอร์ฝั่งตรงข้าม นะ แล้วปั๊ม fake แล้วปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วได้แต้มแม่งขี้โกงชิบหาย ต่อมาสเตฟเฟนเคอร์รี่จีนแดง ที่ทรงผมโคตรเหมือน เนี่ยเห็น center ป่ะ center เขาสอดเข้าไปข้างในละเขาถ่ายบอลออกไปข้างๆก่อน center เขาก็รอรับบอล พอรอรับบอลปุ๊บ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เหมือนที่พี่บอก ถ้าเราเอาคนลงไปไว้ตรงกลางอะแล้วเรายัดบอลไปให้อะตัวประกบมันต้องสับสนแน่นอนอยู่แล้ว ถ้ามันแบบว่ามันสื่อสารไม่ดี แล้วมันสื่อสารไม่ดีแบบเนี้ยหมายความว่าไง ก็คือตอนแรกไอ้ตัวเนี้ยคือตัวที่ไปเข้าบอลน่ะ มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันควรจะต้องป้องกันไม่ให้เราเนี่ย kick บอลออกไปที่ corner ตรงนี้ เพื่อยิง3คะแนนโล่งๆแต่ว่ามันสื่อสารไม่ดี มันก็เลยไปเข้าบอลแทนตัวที่จะต้องเข้าบอล ซึ่งจังหวะนี้ตัวที่ต้องเข้าบอลเนี่ยน่าจะเป็น center ตรงกลางมากกว่านะ แล้วก็เหมือน play ที่แล้วที่เจสันเททัมโดนอะ center เนี่ยมาเข้าคนที่เข้ามาที่ high post และไอตัวด้านข้างๆ คนที่อยู่ด้านนอก จะต้องไปประกบ center ของฝั่งเราแทน จะต้องมาประกบตัวนี้แทน แต่ว่ากลับกันเนี่ย ทีมป้องกันทีมเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันหลุดตำแหน่งมาเข้าใจปะมันหลุดมาไกลมากเลยดูดิ เนี่ยคือมันควรจะอยู่แถวนี้ใช่ไหมมันหลุดมาไกลมาก เพราะมันบีบเข้าไปมันกลัวโดนทำแต้ม แล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น เพื่อนเราที่อยู่ตรง corner มันก็โล่งโล่ง ทำไม slow จังวะ เนี่ย แล้วมันก็แค่คลิกออกไป เพื่อนเราก็ได้ยิง3คะแนนโล่งๆแล้ว ประมาณนั้นต่อมาเป็นการ overload นะ คือจริงๆมีวิธีชนะโซนได้หลายวิธี แต่ว่าพี่เอาวิธีที่พี่แบบว่าเข้าใจแล้วกันนะ Filling the corner is very useful to stretch or stress the defense in order to force them to make a choice ก็คือเหมือนแบบว่าเราใช้คนที่เยอะกว่า เพื่อกดดันทำให้เขาต้องเลือกว่าจะทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ทำให้เขาพลาด แล้วเราก็จะได้เปรียบ เดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นยังไง overload นะ ก็คือเหมือนที่พี่บอกคอนเซปต์มันง่ายๆก็คือแบ่งสนามอ่ะเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา และให้เราอ่ะมีผู้เล่นฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากกว่าฝั่งตัวประกบที่เล่นโซนเข้าใจปะเดี๋ยวให้ดูก่อน Boston Celtics ให้ดูไปก่อน Other corner ที่ create outnumber on side and force last defender to make choice ก็ไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้มันคนเยอะๆ แล้วทำให้ตัวป้องกันมันต้องเลือกว่าจะทำอะไร เอาล่ะ อันนี้อาจจะไม่ใช่โซน2-3แต่ว่าคอนเซปต์เดียวกัน คืออะไร เอาล่ะ ให้ดูที่มาคัสมาร์ทใช่ไหม ตอนแรกมันอยู่ที่ 45 ฝั่งขวา คือมันอยู่ตรงนี้ อ่ะ ดูเมาส์นะ มันอยู่ตรงนี้ แล้วมันวิ่ง cut มา ไออะไรวะเนี่ย ไอเบอร์8เนี่ย ตอนแรกมันอยู่ corner ใช่ไหมมันก็ขยับมา45 องศา เพื่อให้เพื่อนมันเนี่ยเข้ามาเติมตรง corner ได้ ดูมาคัสมาร์ทวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว มาคัสสมาร์ทมันก็ไล่เพื่อนให้ไป 45 เพราะว่ามาคัสสมาร์ทมันจะมาอยู่ตรง corner มันจะมาเติมเต็มตรง corner เจสันเททัมที่ถือบอลอยู่เนี่ยทำอะไรมันเห็นแล้ว อ่ะคือถ้าแบ่งสนามตอนเนี้ยนะมันจะกลายเป็นแบบนี้ไปคือแบ่งจากเส้นตรงกลางมาฮะเอ้ยโอ้โหที่แม่งกดไม่ติด อ่ะแบ่งเส้นตรงกลางมาเนี่ย มันจะมีผู้เล่นบอสตันเซลติกเนี่ย3คน แล้วผู้เล่นของโตรอนโตแรปเตอร์เนี่ย2คน3-2ยังไงมันต้องมีคนโล่งอยู่แล้วคนหนึ่ง แล้วก็ใช้ข้อได้เปรียบจากการที่เราได้คนมีคนจำนวนมากกว่าเนี่ยในการเล่นก็คือเจสันเททัมเนี่ย ถ้าสมมตินะไอตัวเนี้ย ไอ เนี่ยมันไม่มาประกบไอเบอร์8แต่ว่ามันไปประกบมาคัสสมาร์ทแทนเจสันเททัมก็สามารถเลือกจ่ายมาให้45ตรงนี้ได้แทนที่จะเป็นมาคัสสมาร์ทนึกออกไหม แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันตามเบอร์8ก็เลยทำให้มาคัสสมาร์ทเนี่ยมันโล่งและเจสันเททัมเนี่ยก็เลยจ่ายบอลให้มันแทน อ่ะแล้ว มันก็ปิดไม่ทันแล้วเพราะว่ามันอยู่ไกลเกิน แล้วเราได้เปรียบเรื่องจำนวนคนด้วย ก็เลยเป็น3แต้มโล่งๆไปส่วนอันนี้อาจจะไม่ใช่การที่แบบว่ายังไงอะ ตอนแรกมันอาจจะไม่ได้ดูเหมือน overload แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็เหมือน overload อ่ะตอน set play มา เขา set play มาเรื่อยๆ จ่ายแล้วก็วิ่ง off ball ไปเรื่อยทำให้แบบว่าทีมฝั่งตรงข้ามมันสับสนเว้ย เพราะเขาไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรแล้วเราจะแบบว่า overload ฝั่งไหน เอาล่ะ ดูไปเรื่อยๆก่อน อ้าวเข้าไป high post แล้ว kick ออกมาทำให้ตัวประกบมันสับสน ว่าเราจะทำอะไรมันก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร dive เข้าไปแล้วก็คลิกออกมา แล้วคลิกออกไปเรื่อยๆ เอาล่ะแล้วถามว่ามัน overload ตรงไหนล่ะ มัน overload กันที่4คนตรงไหนว่า เดี๋ยวดูแป๊บ อ๋อน่าจะตรงนี้มั้ง อ่ะ คือจุดที่ center ของฝั่งนู้นน่ะ เอ้ย center ของบอสตันเซลติกอ่ะมันเข้ามารับ high post ใช่ไหม มันก็จะเป็นสถานการณ์ overload แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแบ่งครึ่งสนามใช่ไหม ปึ๊บมันอาจจะแบบว่าเบี้ยวๆนิดนึง ไม่ก็ไม่นิดอ่ะ อ่ะก็คือฝั่งทางด้านบนเนี่ยคือผู้เล่นของบอสตันเซลติกเนี่ยมันจะมีผู้เล่นอยู่4คนก็คือไอตัวนี้ center ที่มันเข้ามารับบอลตรง high post ไอ เนี่ย1 2แล้วก็3แล้วก็4 center เนี่ยก็คือมันมีผู้เล่นฝ่ายบุก4คนส่วนไมอามี่ฮีทมีผู้เล่นป้องกันอยู่แค่1 2 3 3คนแค่นั้นเอง นะแล้ว3คนต่อ4คนเนี่ย ก็เหมือนเดิมว่าเราได้เปรียบเรื่องจำนวน แล้วเราก็ต้องทำไงก็ได้เพื่อให้เราได้เรื่องความได้เปรียบเรื่องจำนวนเนี่ยมาเป็นแบบว่ามาเป็นการบุกเปลี่ยนมาเป็นการบุกให้ได้ อย่างเช่นในช็อตนี้ Boston Celtics ทำอะไร เซนเตอร์มันได้รับ high post ออกมาใช่ป่ะ เอ้ยมันได้รับ high post มา มันก็ kick บอลออกมา เพราะว่ามันกำลังโดนลุม เนี่ยเห็นไหมมันกำลังมีสามคนลุมเซนเตอร์อยู่ สามคนกำลังลุมเซนเตอร์อยู่ มันก็เลยจ่ายบอลออกมาเร็วเลย มันกลัวเสีย turnover นะ พอจ่ายบอลออกมาปุ๊บ คือมันต้องมีคนเข้า ไม่งั้นถ้าไม่เข้าจังหวะเนี้ยก็โดนสามคะแนนโล่งๆ เพราะงั้นมันก็มีคนเข้าปุ๊บ แล้วก็เขาก็เลือกที่จะไม่จ่าย แต่ว่าเป็น drive เข้าไปแทน เพื่อดึงตัวประกบ ดึงได้สองตัวสามตัวเนี่ย ดึงได้ไปสองตัวใช่ไหมแล้วก็จ่ายไปที่ corner แล้ว corner เนี่ยมันก็ยังไม่โล่งอยู่ดี เขาก็เลยจ่าย extra pass ไปอีกทีหนึ่ง นี่โล่งๆเลย แต่ว่าจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยจังหวะนี้เร็ว เขาก็เลย drive ออกมา drive สวนจิมมี่บัตเลอร์ไป แล้วก็ไปเจคาวเดอร์เนี่ยมันก็มาซ้อน เพราะว่าจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยมันหลุดตำแหน่งไปแล้ว เจคาวเดอร์เนี่ยก็เลยมาซ้อนเพื่อไม่ให้บอสตันเซลติกเล่นง่าย แต่ว่าบอสตันเซลติกเนี่ยก็รู้อยู่แล้ว เพราะว่าไอ้นี่มาคัสมาร์ทเนี่ยไม่รู้ว่าเบอร์35หรือ36วะ สักตัว เนี่ยมันก็รออยู่แล้ว ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่แบบว่ามันไม่ได้อยู่ในแผน overload ตั้งแต่แรก แต่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่คนน้อยกว่า ก็เกิดการถ่ายบอลกัน จนกระทั่งบอลมาถึงมันเนี่ย คือเราใช้ข้อได้เปรียบจากการ overload ที่เรามีคนมากกว่าจากฝั่งข้างบนน่ะ แล้วเราถ่ายบอลมาข้างล่างเรื่อยๆอ่ะ มาให้ไอตัวเนี้ยได้ยิง3คะแนนโล่งๆ เห็นไหม ปึ๊บ อ๋อ3คะแนนโล่งๆ แค่นั้นเลย โอเค ก็มีประมาณนี้แหละ จบแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ